ปิ๊นจะพาทุกๆคนไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดนครนายก ชื่อลาน Nature View Campground and Resort นะคะ เฮ้ย ตกหนักแล้ว ร้อนจะถอดเสื้อก็กลัวเขาดราม่านมเล็ก <laughs> ย่างไปกินไปอ่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ๊นอีกแล้วนะคะทางช่องหมีพาเพลิน เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปิ๊นอีกแล้วนะคะทางช่องหมีพาเพลิน ช่องที่จะพาคุณไปเพลินในทุกที่ วันนี้นะคะปิ๊นจะพาคุณไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดนครนายก ชื่อลาน Nature View Campground and Resort นะคะ แต่ว่าในขณะที่เราเดินทางนะคะ เราก็เจอ อุ๊ย พายุปะเนี่ย ให้ดูก่อน เฮ้ย ตกหนักแล้ว ก็ขอให้ตอนที่เรากางเต็นท์นะคือมันหยุดตกแล้วก็พอเนาะเสียงอ่ะ รีบไป รีบเดินทาง let's go ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา มันตกจริงจังเลยอ่ะ ตอนแรกคิดว่าจะตกเบาๆ เราใกล้จะถึงแล้ว ป้ายทางเข้านะคะ
ไม่ไม่ได้เสียบไม่ได้เสียบ ทำไมไม่เสียบไว้อะ
นี่เราใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นทางเข้า
ดีนะไม่ได้อีกทางเนี่ยที่มันเป็นทางจริง
มันมีอีกทางนึง แมปมันให้เข้าไปที่เป็นทางลูกรัง ถ้าใครที่ตั้งแมปมานะคะ ก็ให้เลยทางที่แมปมันชี้เข้าไปอ่ะ มันจะเป็นทางลูกรัง ทางลูกรังแบบข้างหน้าเนี้ย เลยมาหน่อย มันจะมีป้ายบอกทางข้างหน้าเมื่อกี้นะคะ ที่เราถ่ายให้ดู อุ้ยวิวสวยนะ นี่ใช่ไหม น่ารักอ่ะ อุ้ย ถึงแล้วค่ะ Nature สวยอ่ะ สวยอ่ะ เขาจัดน่ารักมากเลย มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงกันเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้คือฝนมันตกอยู่เราเลยต้อง หลบร่มกันก่อนแล้วทีนี้ฝนหยุดแล้ว แต่ว่า มันยังครึ้มอยู่เลย เราต้องรีบขนของให้เสร็จก่อนนะคะ เย็นแล้วด้วย เดี๋ยวแสงหมด เร็วๆๆๆขนของค่ะ เร็ว เดี๋ยวฝนตกอีก เร็วๆๆๆๆๆๆเร็วๆๆๆๆสิ เราจะกางตรงนี้ วิวสวยมากนะคะ คือตอนนี้ เราเหมาลานอีกแล้ว <laughs> เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลย เราจะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่เราเลือกตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ สวยสุด น่าจะร่มสุดด้วย ตอนนี้เราดูไม่ออกเลยนะ เพราะว่าฟ้ามันครึ้มฝนมันจะตก รีบกางเต็นท์เถอะเดี๋ยวฝนตกอีก อ๋อลืมบอกไป รอบนี้เรามีไอเทมใหม่นะคะ ต้องขอบคุณ NA Glamping นะที่ ส่งเต็นท์มาให้เราได้ทดลองใช้ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เขา เปิดบริการให้เช่าเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะ สามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์นี้ ไม่ใช่ลิงก์ อันเนี้ย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ ก็ที่เราเอามาวันนี้นะคะ เป็นเซตกลาง เป็นไซส์ 10x10 นะ มันก็จะมีทั้งเซตเล็กแล้วก็เซตใหญ่กว่านี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ทางเพจ NA Glamping โอ้ยตื่นเต้นจะได้นอนโคเดียก โคเดียก โคเดียก
อะไรนะโคเดียก
โคเดียก <laughs> โคเดียกผ้าแคนเวส
ใช่เหรอ
<laughs>
เรียกชื่อถูกก่อนชื่ออะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ยี่ห้ออะไร
โคเดียก
<laughs> เดี๋ยวโดนแซว
<laughs> โคเดียก อ๋อ เดี๋ยวเป็นดราม่าใช่ไหม อันนี้ยังไม่ใช้ rain cover เรากางเต็นท์ก่อน
ถ่ายมุมบนก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมีคนแซวอีกว่าตั้งอะไรนะตั้งใจโชว์
ตั้งใจโชว์ แล้วนี่ก็เป็นคนแบบไม่ค่อยระวังตัวไง ก้มๆเงยๆ อึ๊บ จะถอดเสื้อ ร้อนจะถอดเสื้อก็กลัวเขาดราม่านมเล็ก ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เข้าไปจัดข้างในก่อน วันนี้เรามีหมูกระทะด้วยนะ เป็นมื้อเย็นของเรา เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงน่าจะมาส่ง อันนี้ก็คือที่นอน Best Way นะคะ มันเป็นเตียงลม ตัวสูบลมมันมีอยู่ข้างใน ก็มันมากับเซตเต็นท์เลยนะคะ ก็เข้าไปดูในเพจแล้วกัน ถูกใจเซตไหนก็เลือกเซตนั้นนะคะ สามารถติดต่อกับทางเพจได้เลยว่าสนใจเซตเล็ก เซตกลาง เซตใหญ่ ลมเย็นอะ กว่าจะจัดแคมป์เสร็จนะคะ ใช้เวลาตั้งแต่นั่นแหละ ตอนที่เราขนของกันก็ประมาณ 5:30 ตอนนี้ก็ ทุ่ม 15 ไม่แปลกเลยที่จะหมดแรงนะคะ ตอนนี้หิวหิวจนหน้ามืดตาลาย เรามีหมูกระทะ เราบอกไปแล้วใช่ไหม เขาน่าจะลืมให้ก้อนแอลกอฮอล์มา แต่ เรามีแก๊สกระป๋อง เรามีทางด่วนค่ะ เราขึ้นทางด่วนเลย ให้ฟังเสียงดู โอ้ย น้ำจิ้มอร่อยนะ ฟินเลยอ่ะ มาเที่ยวอย่างนี้เราได้กินหมูกระทะด้วย อยากกินมาตั้งหลายวันแล้ว แสงข้างนอกพอไหมอยากออกไปเก็บบรรยากาศข้างนอกนิดหน่อยยามค่ำคืนอิจฉาหมีอะหมีได้นอนแล้วอะอิ่มแล้วปินก็อยากนอนบ้างแต่ไม่ได้ต้องไปอาบน้ำก่อน ที่นี่เขามีน้ำอุ่นให้ด้วยนะ ฟินแน่นอน อาบน้ำแน่นอน เดี๋ยวออกไปเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกให้ดูอีกนิดนึงดีกว่า แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าเลย bye bye ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อันนี้คือมื้อเช้าของเรา แต่ว่าเรากินกัน จะว่าสายมันก็ไม่สายไง เพราะมันจะเที่ยงแล้วอะ เมื่อคืนกินหมูกระทะชุดใหญ่เลย นี่ ดูมื้อนี้สิ พอดีว่าเราไม่ได้แวะตลาดนะ ก็เลยไม่มีของสดมาเตรียมอาหารเช้ากัน กินมาม่าไปก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยออกไปกินข้างนอกอีกทีนึง เราจะพาออกไปเที่ยวข้างนอกกัน มาม่าฟินๆค่ะ มาม่ายั่วๆจ้า <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง อาจจะเป็นคาเฟ่ หรือว่าอ่างเก็บน้ำก็ไม่รู้ อยากรู้ต้องไปดูนะคะ ไปเลย let's go ตอนนี้เราแวะมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยตะปือนะคะ ห้วยตะปือนะคะ ห้วยปือ ตอนนี้เราแวะมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ นี่อยู่ด้านหลังเรา แต่ว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงโควิดเขาเลยปิดไม่ให้รถยนต์เข้านะ เราเลยพาวิ่งเข้าไปไม่ได้เลย และนี่คือวิวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือนะคะ ก็ช่วงนี้มันจะมีปัญหาคือมันจะมีบางที่ลานกางเต็นท์บางที่ที่จำกัดคนหรือว่าปิดให้บริการนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงวิกฤตโควิดอยู่ แต่วันนี้เราก็ถึงจะไม่ได้เอารถเข้าไปแต่เราก็ให้ทุกคนได้เห็นวิวของอ่างเก็บน้ำได้ ตอนนี้เราแวะมาซื้อของที่โลตัสนะคะ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากลานกลางเลยขับรถมาประมาณ 20 นาที เดี๋ยวเราเข้าไปซื้ออะไรมากินเล่นกัน เดี๋ยวขากลับอ่ะ เราเห็นว่า มันมีเหมือนสวนหรืออะไรไม่รู้อ่ะที่ให้เข้าไปถ่ายรูป เดี๋ยวขากลับเราแวะกันดีกว่า ตอนนี้ขอไปซื้อของก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดที่เราบอกแล้วก็คือ ทุ่งนาตานันนั่นเอง เมื่อก่อนลุงเขาบอกว่าตรงนี้จะมีร้านเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวส้มตำไก่ย่างอะไร แต่ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่ แต่เราเข้าไปดูข้างในกันไหม นี่ถ้าเป็นช่วงที่เขาทำนาก็จะเป็นวิวเขียวๆเป็นทุ่งนา จะสวยกว่านี้มากเลย แต่จริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะ เนาะ ถ้าเขาทำลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็แบบ
ร้อน
<laughs> ร้อน ที่นี่มันจะอยู่เลยจากลานที่เรากางเต็นท์มาประมาณกิโลนะ ไม่ถึงกิโลเนาะ แล้วก็อยู่ติดกับถนนเส้นหลักเลย เขาไม่คิดค่าบริการที่เข้ามาถ่ายรูปนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าจะให้เท่าไหร่ แล้วแต่น้ำใจ เราถ่ายรูปแล้ว จริงๆเขาต้องหยอดก่อนเข้า อันนี้เรามาหยอดทีหลัง หยอดตรงนี้ใช่ปะ ให้คุณลุงนะคะ เรากลับไปที่เต็นท์กันดีกว่า ตอนนี้เรากลับมาที่ร้านแล้วนะคะ เราก็ซื้อส้มตำตรงก่อนถึงอ่ะ กลับมากินด้วย อร่อยนะ พอดีว่าตอนนี้เขากำลังทำออฟฟิศเพิ่มอยู่นะคะ ตรงนู้นก็เลยจะมีเสียงรบกวนนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ น่าจะไม่ค่อยได้ยินหรือเปล่า ขออนุญาตกินให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาทัวร์รอบๆนะคะ จะพาไปดูห้องน้ำแล้วก็บรรยากาศรอบๆกัน เดี๋ยวเราพาไปชมที่พักชมบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์นะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีบ้านพักให้ด้วยนะ มีเต็นท์กระโจม แล้วก็บ้านพัก ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็เป็นบ้านรังนกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีแบบไหนกันบ้าง เขาจะมีชื่อเรียกอยู่แต่ละหลัง แต่ปิ๊นอะจำชื่อหลังนี้ไม่ได้ ปิ๊นจะเรียกว่าเป็นกระท่อมน้อยแล้วกัน บ้านแบบกระท่อมน้อยนะคะ ก็จะมี2หลัง ให้ดูข้างในไหม จะเป็นคล้ายๆบังกะโลกระท่อมน้อยนี่ มีพัดลมให้ด้วยนะคะ หลังนี้จะอยู่ที่600ก็นอนได้หลายคนเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์กระโจมนะคะ 600 เหมือนกัน มาดูข้างในดีกว่า อันนี้เราขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วนะคะ ว่าจะขอพาชมเต็นท์แล้วก็บ้านพักแต่ละหลังว่าข้างในเป็นยังไง เขาโอเคเราก็เลยพามาดูได้ อันนี้ก็จะกว้างกว่า ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ นอนได้หลายคนอยู่แต่ก็เขาน่าจะกำหนดแค่ประมาณ3คนมั้ง มีพัดลมให้ด้วย มีน้ำ มีอะไรให้เหมือนนอนโรงแรมเลย เก็บก่อน อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นบ้านรังนก ว้าว เขามีมุ้งให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แขวนไว้ เหมือนกันค่ะ ข้างในเหมือนรีสอร์ทเหมือนโรงแรมเลย แล้วก็อันนี้มีอีกหลังนึงนะคะ ก็ถ้าพาน้องหมาน้องแมวมาให้หมาแมวนอนข้างในแล้วเดี๋ยวเรานอนเต็นท์นี้ <laughs> เอามาประดับเฉยๆเหรอ เดี๋ยวเราพาไปดูเต็นท์ที่เรานอนดีกว่า แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เขามีเต็นท์ให้เช่าแล้วนะสำหรับพวกมือใหม่หรือว่าใครที่อยากได้ prop ไปถ่ายรูปสวยๆ นี่ ทางนี้เลย มาดูทางนี้เลย อันนี้เป็นเต็นท์ที่เรานอนนะคะ ก็จะขนาด 10 คูณ 10 ซึ่งเป็นไซส์กลาง เขาจะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กก็จะเป็นไซส์ 6.5 คูณ 8 แล้วอันนี้ก็จะเป็น 10 คูณ 10 ไซส์ใหญ่ก็จะเป็น 10 คูณ 14 นะคะ อุปกรณ์ที่เราได้มาก็มีเต็นท์ มีเตียงลม ผ้ารองที่นอน ผ้ารองที่นอน แล้วก็มีพัดลม ซึ่งเราชาร์จอยู่ เพราะว่าเราใช้ไปเยอะมาก ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ NA Glamping นะคะ เขาจะมีจัดเป็นเซตไว้ให้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดดูราคา แล้วก็ดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นได้เลย ส่วน prop นอกเหนือจากนั้นที่เป็นงานไม้นะคะ ก็จะเป็นงานที่หมีพาเพลินจัดเตรียมมาเอง ผลิตมาเองเพื่อแคมปิ้งนั่นแหละ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ งานไม้ของหมีพาเพลินที่เราผลิตจำหน่าย ก็จะมีเต็นท์เอ้ยไม่ใช่เต็นท์มีโต๊ะ แล้วก็เสาตะเกียง มันจะมีทั้งหมด2ขนาด มีแบบ3ท่อน ที่อันนี้เราปักแค่2ท่อน แล้วตรงนู้นก็เป็นแบบ2ท่อนยาวๆ จะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่เขาจัดไว้น่ารักมากเลยนะ ตรงนี้จะมีปั๊มน้ำอยู่ มันจะมีเสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เขามีน้ำดื่มให้นะคะ มีน้ำร้อนกับน้ำเย็น มีน้ำร้อน อันนี้น้ำเย็นนะ อย่ากดผิดนะ ห้องน้ำที่นี่เขาเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็มีห้องอาบน้ำ2 สุขา2 โถฉี่ชาย2 แต่ว่าทุกห้องเนี่ยมีฝักบัวอาบน้ำได้หมดเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดู ห้องอาบน้ำกว้างนะคะ แล้วก็มีน้ำอุ่นให้ด้วย เขาจะมีที่เป็นเฉพาะห้องอาบน้ำ2ห้อง แล้วก็มีห้องสุขาให้2ห้อง แต่ว่าในห้องสุขานี่ก็มีฝักบัวให้เหมือนกันนะวันนี้เราจะมาฉลองกัน
ฉลองอะไรนะ
ฉลองอะไรนะ
มันเกิดใครเนี่ย
วันเกิดหนู
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ได้มาด้วยกันแบบเนี้ย จะเซอร์ไพรส์ยังไง
<laughs> มีอะไรเซอร์ไพรส์เปล่า มีของขวัญให้ปะเนี่ย
พี่ฝังทองไว้ตามนาลองไปขุดดูอะ
<laughs> ให้ขุดเองด้วย
น่าจะเจออยู่
ถ้าหนูเจอหนูไม่แบ่งนะ
ได้เลย
สำหรับบรรยากาศที่นี่นะคะ ปินชอบช่วงเย็นหลังพระอาทิตย์ตกไปแล้วก็คือบรรยากาศดีมาก วิวดี บรรยากาศโอเค ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมันก็จะมีหมอกแหละ ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครยังไม่มีที่กางเต็นท์สามารถมาที่นี่ได้ เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าน่ารัก บรรยากาศดี ราคาไม่แพงด้วย แค่หัวละ100เอง เย้ ได้กินเค้กแล้ว เย้ อร่อยอ่ะ หน้าคล้ายๆอย่างนี้ กินไปกินมาจะหมดแล้วอ่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ <coughs> เสียงหาย อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของเรา ก็จะมีมาม่าแล้วก็ไข่ดาวเป็นมื้อง่ายๆ เพราะว่าเรากินกันง่ายๆ มันไหลไม่เยอะ เรามาเจอร้านขายอาหารทะเลนะคะ มีซีฟู้ดให้ มีกุ้งไซส์ใหญ่ๆด้วยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อันนี้180ครับ
180 บาท ก็จะมีหลายไซส์ ไซส์นี้ก็จะเป็น 250 กุ้งตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น
160
มันค้าไซส์อ่ะ มันค้าไซส์ก็120 บาท
ถูกนะ
ถูกมากถูกมาก
สดพี่
อุ้ยดูดิปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้หมึกอะไรคะ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยนะคะ
กิโลละ100
กิโลละ100เดียวเองอ่ะ นี่ก็เป็นยำไข่แมงดา นี่ขายอยู่ตรงนี้ทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันทุก 3:30ทุกวันเลยมาจากบ่อเลยมาจากแพเลยพอเสร็จแล้วน็อกน้ำแข็งมาแล้วเราก็มาขาย
นี่ตรงนี้ก็มีหอย
ใช่ครับนี่หอยลายสด
หอยลาย หอยแมงภู่หอยแครง
ถามนิดนึง ตรงนี้เขาอยู่ถนนเส้นอะไรเส้น
ทางขึ้นน้ำตก ทางขึ้นน้ำตกก่อนถึงสี่แยกบุ่งกระเบาเยื้องๆหน้าโลตัสฝั่งเดียวกับบิ๊กวันมีทุกวันครับผมของทะเลสดๆ
อันนี้พี่เขาให้เราไปกิน
มะยงชิดจากสวน
ขอบคุณนะคะก็แวะมาได้นะคะ
ทำแล้วก็
ตรงนี้เขาขายทุกวันชื่อร้าน Seafood King
ซีฟู้ดคิงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ร้านซีฟู้ดคิง20 บาท บายพาสนครนายกเปิดวันที่12 เมษายนตอนนี้มันอยู่ระหว่างการซ่อมถนนอยู่ ทำถนนเลยปิดไปลูกค้าเยอะมาก เอาไว้อีกทีหนึ่งตอนเปิดนะ
ได้ค่ะ แวะมาได้นะคะ ตอนนี้เขาเปิดตรงนี้ก่อนชั่วคราว วันที่ 12 ก็ร้านเดิมจะเปิดแล้ว
กิโลครับ เนี่ยลูกค้ามาพอดี
ขอบคุณนะคะ ใช้ไฟแรงไปปะ เนี่ยเราให้ดูนะคะ เห็นไหมเตามันสูงจากพื้นมา ความร้อนก็จะลงไปไม่ถึงหญ้าของที่นี่ก็จะไม่ตาย เจ้าของร้านน่าจะ happy แล้วดูโต๊ะเราสิ โต๊ะเราอเนกประสงค์มากเลย ใส่เตาได้ ใส่กะละมังได้ แล้วก็วางเขียงได้ด้วย เป็นไงล่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราใน EP นี้ก่อนก็คือ NA Glamping นะคะ บริการเช่าเต็นท์และอุปกรณ์แคมปิ้งครบวงจร ลานกางเต็นท์ Nature View Campground ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกัน EP นี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิ้นด้วยนะ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ปิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและ EP หน้าหมีพาเพลินจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
Happy Birthday นะคะ <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีงานเยอะๆ ไปที่ไหนก็ขอให้เจอกันบ่อยๆนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ happy มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับน้องปริ้นวันเกิดปีนี้ก็ขอให้สุขภาพดีนะครับ แข็งแรงสวยอมตะอย่างนี้ไปตลอดนะครับ แล้วก็พบเจอแต่คนดีๆเด้อ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดครับ
Birthday นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะ